คะแล้วก็จากกรณีปัญหาในเรื่องของบัตรเขย่งรวมไปถึงการป่วนการนับคะแนนทำให้กว่าจะรู้ผลบางหน่วยเกิดความล่าช้าตอนนี้ทางกกต.ชลบุรีจัดการปัญหาเรียบร้อยแล้วหรือยังจะมีผลอะไรกับการรับรองการเลือกตั้งหรือไม่นะคะเราร่วมพูดคุยกันกับท่านผอ.วิชุดาเมฆานุวงศ์ท่านผอ.กกต.ชลบุรีท่านอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะผอ.คะจุดที่มีปัญหาในเรื่องของบัตรเขย่งเรามีการจัดการเคลียร์เรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
ไม่ได้เรียกบัตรเขย่งนะคะสาเหตุมาจาก
ค่ะ
เจ้าหน้าที่บันทึกคะแนนนะคะของเขตเลือกตั้งที่10นะคะ
ค่ะ ค่ะ
บันทึกคะแนนผิดนะคะจริงๆคือบัตรเสียนะคะจริงๆบัตรเสียแค่ 2,234 บัตร
ค่ะ
แต่ว่าไปคีย์ข้อมูลเป็น 7,229 บัตรค่ะ
ค่ะ
ทำให้ส่วนต่างก็คือ 4,995 บัตรค่ะไม่ใช่บัตรเขย่งค่ะเป็นจำนวนบัตรเสียที่เกิด
อืมค่ะ
ครับ
ขึ้นค่ะ
ก็คือ ค่ะก็คือก่อนหน้านี้ที่เข้าใจกันว่าเป็นบัตรเขย่งไม่ใช่แต่ว่าเป็นการคีย์ข้อมูลผิดในส่วนของบัตรเสียใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมทีนี้ทำไมถึงในส่วนของการคีย์ข้อมูลจำนวนมันผิดพลาดคาดเคลื่อนไปเยอะจนเกือบ500ใบเลยอะคะท่านผอ.
4,995 ใช่ไหมคะก็คือการคำนวณมันมีไอ้บัตรเลือกตั้งล่วงหน้านะคะในเขตนอกเขตนอกราชอาณาจักรด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็มีจำนวนมากแล้วเวลามาลงในโปรแกรมค่ะอาจจะคีย์ด้วยความสับสนนะคะในเวลา 02:00 นนะคะอาจจะเกิดการผิดพลาดได้นะคะ
อืม
แต่ว่าจำนวนคะแนนของผู้สมัครนะคะก็ไม่ได้ผิดพลาดนะคะ
ก็คือหมายถึงว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เหลือแต่
แล้วประเด็นในเรื่องของการที่มีประชาชนไปถ่ายในส่วนของการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วมีการปัดโทรศัพท์กันมีการผลักกันเหตุการณ์ตรงนี้ ทางเจ้าหน้าที่เองมีการเคลียร์กับในส่วนของประชาชนเรียบร้อยไหมคะผอ.คะ
ค่ะก็ได้เคลียร์กันแล้วนะคะคือตอนช่วงเช้าวันที่เกิดเหตุก็คือเช้าวันที่15นะคะ
ค่ะ
ก็ขอ ทางผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะก็จะถ่ายภาพแต่ว่าทางประธานกกต.เขตก็อาจจะบอกว่า ชี้แจงแล้วอาจจะไม่รับฟังมืออาจจะพลาดไปโดนโทรศัพท์มือถือหล่นนะคะก็ เลยเข้าใจผิดกันนะคะ
ครับแล้วเหตุจริงๆแล้วสามารถที่จะถ่ายภาพหรือว่าทักท้วงอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับผอ.ครับ
ก็คือถ่ายภาพได้นะคะแต่ตอนนี้มันเป็น อยู่ในระหว่างการตรวจสอบผลประกาศคะแนนค่ะก็เลย มันยังไม่ถูกต้องค่ะก็เลยยังใช้ไม่ได้ค่ะตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็คือรอ ให้ทางผู้สมัคร พรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้มาทำหนังสือคัดค้านการเลือกตั้งมายื่นที่สำนักงานกกต.จังหวัดชลบุรีแล้วนะคะทีนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่เราจะต้องสืบสวนสอบสวนนะคะก็เดี๋ยวจะต้องไปที่ทางเขต10นะคะก็จะให้เขาให้ถ้อยคำ
อืม
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็รายงานรวบรวมเสนอให้กกต.ใหญ่นะคะกกต.กลางทราบนะคะเพื่อที่จะท่านจะมีอำนาจ
ค่ะ
ในการที่จะพิจารณาวินิจฉัยนะคะว่าจะ ให้นับคะแนนใหม่หรือเลือกตั้งใหม่เนี่ยก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงต่างๆท่านต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับตรงนี้ใช้เวลานานประมาณสักกี่วันครับผอ.ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางกกต.กลางนะคะว่าจะต้องพิจารณา นานเท่าไหร่นะคะก็แล้วแต่ท่านนะคะแต่ว่าการผล
ค่ะ
คะแนนนะคะของผู้สมัครตอนนี้นะคะก็สามารถประกาศผลไปได้ก่อน
ครับ
ก็อยู่ที่ทางมติของกกต.นะคะแต่ว่าการประกาศผลทั้งหมดนี่ก็ภายใน60วันนะคะ
ก็คือภายใน60วันแต่ว่าในส่วนของชลบุรียังมีปัญหาอะไรอื่นอีกไหมคะเพราะว่าถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็มีการแข่งขันค่อนข้างสูงในเรื่องของการเลือกตั้งมีการร้องอะไรเข้ามาอีกไหมคะท่านผอ.คะ
อืมครับ
ก็ในภาพรวมก็มีคะแนน ตอนนับคะแนนอาจจะมีไม่เท่ากันก็มีการทบทวนคะแนนก็ไม่เขย่งไม่อะไรแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับกรรมการประจำหน่วย อาจจะเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยก็การบริหารจัดการเกี่ยวกับ คิวอะไรพวกนี้ค่ะก็ติดขัดตามที่ได้ทราบนะคะวันนั้นคนมาเยอะแล้วก็อากาศร้อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องอื่นร้องเรียนก็มีที่ไปลงสื่อโซเชียลใน
ค่ะ
TikTok นะคะว่าได้รับเงินมาจากผู้สมัครพรรคหนึ่งแต่จะไปเลือกอีกพรรคหนึ่งอันนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการ ออกหมายเรียกของตำรวจนะคะว่ามาให้
ครับ
อืม
มาทราบว่ามีการกระทำผิดเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะในส่วนของกกต.เองมีการเคลียร์ปัญหาเสร็จสิ้นหมดทุกอย่างแล้วหรือยังคะท่านผอ.คะ
ค่ะตอนนี้ก็ทั้งหมดนะคะก็ ในกรณีของที่สัตหีบนะคะก็ผอ.ก็ให้เก็บหีบบัตรแล้วก็บัตรเลือกตั้งไว้ในที่ปลอดภัยนะคะก็ให้คล้องโซ่กุญแจนะคะของแต่ละคนนะคะของทั้งตัวแทนพรรค
ค่ะ
เพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ฝ่ายปกครองนะคะก็คล้องโซ่แล้วก็ให้กุญแจเอาไว้แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ2ตัว
อืม
ในที่เก็บหีบบัตรเลือกตั้งนะคะ
ค่ะ
ครับกล้องวงจรปิดนี้เป็นทางของกกตเองหรือว่าเป็นของผู้สมัครในแต่ละพรรคนำมาติดกันอย่างเงี้ยครับผอ.ครับ
ก็มีของตัวแทนผู้สมัครแล้วก็ของทางฝ่ายปกครองนะคะก็มีคนละตัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของ การรายงานการเลือกตั้งเข้าไปที่กกต.กลางนะคะของชลบุรีเองจะสามารถทำได้เมื่อไหร่หรือว่ารายงานเข้าไปแล้วคะท่านผอ.คะ
ตอนนี้ก็รับเป็นเรื่องคัดค้านนะคะก็เข้าสารบบแล้วทีนี้ก็เหลือแต่เรื่องการให้ถ้อยคำหาพยานหลักฐานนะคะประกอบที่จะส่งไปให้กกต.กลางนะคะ
ค่ะ แสดงว่าหลังจากนี้ก็สามารถที่จะรายงานเข้าไปได้ใช่ไหมคะอย่างไม่เป็นทางการกับทางกกต.กลางในเรื่องของใครได้คะแนนเท่าไหร่ผลคะแนนเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ
ค่ะผลคะแนนเราก็รายงานเรียบร้อยนะคะใน ECT Report ก็สามารถดูได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนที่คัดค้านเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไปค่ะ
ทีนี้ท่านผอ.อยากฝากอะไรถึงพี่น้องชาวชลบุรีไหมคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์โปร่งใสอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะก็การเลือกตั้งนะคะก็บริสุทธิ์โปร่งใสนะคะและชอบด้วยกฎหมายนะคะแต่ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการผิดพลาดในการบันทึกข้อมูลของเจ้าหน้าที่เขตเลือกตั้งที่10นะคะก็ขอให้เชื่อมั่นนะคะว่าสุจริตและเที่ยงธรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะก็อันนี้นะคะเป็นจากคำจากปากของท่านผอ.เลยนะคะว่าบริสุทธิ์โปร่งใสแน่นอนนะคะขอบคุณท่านผอ.กกต.ชลบุรีมากค่ะที่ร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ